SME ตีแตกนะครับ วันนี้เราก็ได้ยินคำว่าควายเยอะแยะมากมาย หลายคนเพิ่งเปิดมาสลึมสลือปุ๊บเฮ้ยเขาเรื่องอะไรควาย โอ้โหตกข่าวกันเลยนะฮะ ควายกำลังจะมา แล้วควายที่เห็นไหมก็ทั้งควายหมูและควายปลักบ้านเราด้วย เข้าใจเขาเสียใหม่ นี่คือทีมอะไรครับ
ทีมเลี้ยงควาย
อ๋อนี่คือทีมเลี้ยงควาย
ค่ะ
ควายมันโง่มันน่ารักมันอะไร
ค่ะเป็นฝ่ายขั้นเทพค่ะ
<laughs> ถ้าเจอควายจะพูดกับควายว่า
สวัสดีค่ะ
แม่ น่ารักและเต็มไปด้วยความจริงใจจริง ๆ ครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ความน่ารักแบบนี้จะใช้ได้ผลกับกรรมการของเราหรือเปล่า
คุณแวโซเราจะให้เริ่มก่อนตัวแทนของท่านผู้ชมตัวแทนคุณแม่เชิญครับ
ค่ะก็ในฐานะเป็นคุณแม่ด้วยนะคะเราก็ห่วงใยสุขภาพของลูกอยู่แล้วแต่ว่าลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเกิดน้องคนดีไปโรงเรียนแล้วแบบเพื่อนๆถามคุณแม่ให้หนูกินนมอะไรอะไรเงี้ยให้น้องคนดีกินนมอะไรให้กินนมควายซึ่งบอกว่าภาพลักษณ์หรือคำว่าควายเนี่ยมันจะต้องได้รับการลบความหมายของควายในทางที่ไม่ดีออกไปก่อนแล้วก็สองเนี่ยราคาสูง อย่างถ้าสมมติเราทานนมวัวสัก3 กล่อง เราได้นมควาย1 ขวดเองใช่ไหมคะแล้วก็3คือหาซื้อยากมากแต่ว่าถ้าถามถึงคุณประโยชน์คุณสมบัติ
ครับ
เยอะชอบในฐานะของคนที่รักสุขภาพดูแลตัวเองประโยชน์มีตรงนี้
อ่ะคุณแวโซก่อน แตกหรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกนะครับ โอ้ย พอเธอพอยัง อันนี้เป็นเสียงที่ไม่มียังไม่มีผลอะไร แหมดีใจจัง จะลืมไปหมดเลย จากนี้ไปเอาละของจริงแล้วเธอ
วางได้เยอะ
ชื่ออะไรเนี่ย อึงโอ้อึงเลี้ยงควาย เอาละเสียงแรกนะครับมีผลทันทีแล้วนะฮะคุณมารบครับเชิญครับ
ก่อนอื่นต้องขอชมคุณรันจวนแล้วก็คุณชาลินีก่อนนะครับที่มีความกล้าในการทำธุรกิจที่แตกต่างและก็ยากกว่าธุรกิจทั่วๆไปนะครับเพราะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเฉพาะตลาดก็ค่อนข้างแคบในเมืองไทยในตอนต้นแต่ ธุรกิจของทั้งคุณรันจวนและคุณชาลินีก็มีจุดที่ต้องระวังค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนที่ค่อนข้างสูง เรายังไม่มีการพัฒนาพ่อพันธุ์เอง นอกจากนี้จำนวนนมนะครับต่อตัวเรายังเทียบกับต่างประเทศไม่ได้ เรายังได้อยู่ประมาณสัก10 กว่าๆในกลยุทธ์ยังไม่ได้บอกว่าเราจะเพิ่มทำยังไงที่ให้น้ำนมเทียบเท่าหรือมากกว่ามาตรฐานที่มีอยู่คือ20ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ระยะยาวคงต้องมองให้มากกว่านี้สำหรับสิ่งที่จะต้องไปครับ
โอ้โหฟังแล้วหายใจเป็นไงเธอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจมากเรื่องอะไรอะ
คำแนะนำ
ฮะ เอาละฮะมาดูคะแนนแรกเสียงแรกที่สำคัญนะฮะ แตกหรือไม่แตกครับ
แต่ครับ
แตกแล้วครับโอ้ ยเอาละ โอ้โห เอาละคราวนี้โดดได้เต็มที่เลยผมฟังดูคุณตลบนะฮะก็มีจุดที่แนะนำเยอะพอสมควรและจุดที่ให้แตกคือจุดเด่นตรงด้านไหนฮะ
กลยุทธ์ชัดเจนนะครับชัดเจนมากว่าเนื่องจากตัวเองยังมีขาดกำลังทางด้านทุนยังขาดกำลังหรือประชากรของจำนวนควายที่มีอยู่ที่จะต้องโตภายในปี2ปีนี้แต่ว่าสิ่งที่เขาฝากเลี้ยงสิ่งที่ให้ไปเลี้ยงแล้วกลับมาหรือขายแล้วซื้อกลับมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากมาได้ถูกทางแล้วครับ
ครับ โอ้โหเอาละ ต้องการอีกคะแนนเดียว จากสองท่านเอาขาโหดเลยไหมอาจารย์ธัญวัฒน์เลยนะโอ้โหดื่มน้ำก่อนแล้วอะ เอาแล้วนะฮะอาจารย์ธัญวัฒน์นะฮะเชิญครับ
ผมว่าต้องแก้ผมเห็นเหมือนคุณแวโซนะฮะต้องแก้เรื่องอคติ ที่มีต่อคำว่าควายให้ได้ เพราะว่าควายในบ้านเราเนี่ย มันฝังรากลึกคุณต้องทำ 3R เลยนะฮะ Repositioning Re-image เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ Rebranding สร้างแบรนด์ควายใหม่นะฮะ คุณจะให้ ความรู้ต่อตลาดอย่างไร เท่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกทีวีบ่อยครั้งเนี่ยแต่ความรู้เรื่องมูร่าเนี่ยยังน้อยอยู่ คุณต้องให้ความรู้กับคนที่จะเลี้ยงนะฮะให้คุณด้วย นะฮะ ทำยังไงเขาจะเลี้ยงควายดีกว่าเลี้ยงวัว ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ลงทุนเยอะ พื้นที่ดูแลรักษาหรือว่าจะเป็น กรณีออร์แกนิกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์คุณนี้ก็เลยพยายามที่จะลดต้นทุนทั้งระบบ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า คุณบอกว่าจะทำแบบนี้เนี่ยแต่อย่างไรหรือว่าบรรทัดสุดท้ายที่บอกว่าจะเป็นไปในแนวนั้นดังหวังเนี่ย ยังไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะคุณรันจวนเนี่ยซึ่งแปลว่าโหยหาไปเปิดดิกมาแล้ว ผมมองว่าคุณรันจวนเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่โดยตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน นะฮะเพราะการทำอะไรเหมือนชาวบ้านเนี่ยมันคงรู้สึกว่าฉันเหนื่อยต้องไปรบกับชาวบ้านอะ ทำอะไรเหมือนกันจะไม่ชอบสู้เรื่องราคาจะชอบอะไรที่มันแปลก เรื่องหนึ่งที่ต้องชมเชยคือ คุณรันจวนและลูกสาวเนี่ยนะฮะมียุทธศาสตร์ มีการจัดการซึ่งหาได้ยากในนักธุรกิจ SME ไทยครับ
โอ้โหเอาละ เอาละเอาละ ถ้าหากว่าอาจารย์ธัญวัฒน์ให้ไม่แตกยังรุ่นคุณสมชายแต่ถ้าให้แตกแสดงว่าคุณไปอย่างรุ่งโรจน์แน่นอน คะแนนสำคัญครับอาจารย์ธัญวัฒน์แตกหรือไม่แตกครับ
เอายังไงดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโน่นโน่นโน่น
อึงเงียบก่อน
ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
อ้าวมาดูดีๆแตกหรือไม่แตกครับ แตกครับแตก โอ้โห แม่และลูกกอดกันอย่างเต็มที่คุณหมอกอดกันด้วยนี่คือความภาคภูมิใจและความ ยากลำบากที่ผมเชื่อว่า8 ปีนี้นี่นะฮะได้รับคำตอบอย่างเต็มที่จากรายการนี้เลย ตอนนี้ก่อนจะถึงคุณสมชายคุณลูกอยากจะบอกไอ้เบื้องหลังความสำเร็จอันนี้มันอยู่ที่ใคร
ก็มาทำสำเร็จแล้วแบบ พวกคือตลอดมาที่เริ่มทำมาเนี่ยมัน หลายคนเขาก็บอกว่าเราสองคน
บ้า
บ้า นะ ก็คือยังไงเราก็คือไม่คือเราคิดว่า คือพิงว่ายังไงม้าไม่ว่าจะม้าไปทางไหนยังไงอะแต่คือเป้าหมายม้าไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยคือสิ่งที่พิงชื่นชมมากแล้วไม่เคยเจอใครอึดขนาดนี้ในชีวิตมาก่อนเลยจริงๆ
นี่แหละครับพลังอันยิ่งใหญ่ของแม่ลูกที่น่ารักคู่นี้ที่ต่อสู้ฝ่าฟันมาอย่างยาวนานถึง8 ปีเต็มเพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้ว่า นมควายนั้นมีคุณประโยชน์มากมายมหาศาลขนาดไหน
ธุรกิจที่แม่จะส่งต่อมาที่ลูกและลูกพูดกับขอบคุณมาที่แม่ได้ขนาดนี้เนี่ย แม่ฟังลูกพูดแล้วแม่อยากจะบอกอะไรลูกครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่คนนี้ทำเนี่ย เพื่อลูกเพื่อหลานแล้วจริงๆรวมไปถึงเพื่อลูกน้องของเราในอนาคตอยากจะให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วลงไปรุ่นลูกรุ่นหลานไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพไม่ต้องขายสมบัติกินนี่คือสิ่งที่คาดหวังมากๆตบท้ายนิดนึงนะคะเลี้ยงควายมา8 ปีเนี่ยไม่เหนื่อยเท่าวันนี้เลยค่ะ
ช่างเป็นภาพที่น่ารักจริงๆครับเรียกได้ว่าความสำเร็จในวันนี้นั้นตีแตกครบทั้ง4เสียงเป็นเอกฉันท์เลยล่ะครับและต้องถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของ SME ไทยที่มีความพยายามแบบสุดๆเลยล่ะครับ
สี่เสียงรวดเลยนะฮะเรียบร้อยเลยเอานะครับในโอกาสนี้นะครับรองกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยมาร่วมชมอยู่ด้วยตลอดนะฮะคุณประกรณ์พัฒนแพทย์ครับเรียนเชิญเลยครับ บรรยากาศเป็นไงครับวันนี้
ก็จริงๆส่วนตัวนี้ลุ้นเอาใจช่วยมาตั้งแต่แรกนะฮะเพราะว่ามีความชื่นชมนะก็อย่างที่คณะกรรมการบอกว่าในเรื่องของการจัดการนะฮะก็ตัวสินค้าเนี่ยผมคิดว่ามีความโดดเด่นนะฮะก็ขอให้โชคดีครับ
เอาแล้วนะครับ มาเลยนะครับ นี่คือเกียรติยศอันยิ่งใหญ่นะฮะซึ่งถือว่าเป็นการการันตีอย่างยิ่งเลยนะครับคุณประกรณ์จะมอบให้นะครับ KSME Awards ครับ โอ้ สุดยอดเลยนะฮะยังไม่หมดนะครับมีบริการบัญชีรวมมิตร SME กสิกรไทยอีกนะครับ 100,000 บาทครับ กลับมาในกลุ่มพวกเราทั้งข้างบนข้างล่างนะ ส่วนใหญ่ให้แตกหรือไม่แตกครับ แตกนะครับโอ้โห แล้วเรื่องราวต่างๆนะฮะจะถูกบันทึกลงในหนังสือขายดีอย่างนี้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องราวของมูร่าฟาร์มก็จะถูกบันทึกลงไปอย่างนี้นะฮะด้วยนะครับก็มอบให้ด้วยนะครับฝากคุณแม่ไว้ด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนเจ้าของธุรกิจ SME เกิดใหม่นะฮะคุณตั้งต้นเราช่วยคุณตั้งตัวโดยเครือธนาคารกสิกรไทย ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะครับบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ ขอบคุณทุกท่านยินดีด้วยนะครับ SME ตีแตกนะครับ 4 ทุ่มครึ่งวันศุกร์ช่อง 5 ครับสวัสดีครับ